คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ผมอัครวัฒน์ เฮาราครับ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทางสถานีวิทยุ Saranrom ค่ะ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะคะเวลา 18 นาฬิกาค่ะถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะคะหรือว่าท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางไหนคะน้องสน
ได้ทาง Facebook นะครับผม TICA Cooperation นะครับผมและ Saranrom Radio ครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะเรายังเพิ่มช่องทางในการติดตามเราด้วยนะคะเรามีพอดแคสต์ค่ะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Google Podcast นะคะเพียงแค่ท่าน search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะท่านจะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะรวมทั้งตอนนี้ด้วยเลยนะคะค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่กับมิสเตอร์ขยะกำพร้า
ครับผม
ค่ะ วันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะน้องสน
ครั้งที่8แล้วครับและวันนี้ก็บรรยากาศก็คลึกครื้นเหมือนเดิมครับผมแล้วก็เรา
ขณะวันนี้วันตรุษจีนเนาะ
ครับผม
ค่ะเลยต้องใส่เสื้อสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์ของเราค่ะ
สีแดงครับผม
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงนะ
บรรยากาศคลึกครื้นเหมือนเดิมครับทุกคนมาตอนนี้100 คันนะครับ100 กว่าคันแล้วครับผม
เฮ้ยรู้ไหมพี่มาเป็นคนแรกของทีม TICA นะพอมาถึงปุ๊บพี่ก็ถามว่าน้องคะวันนี้กี่คันละคะ
อ๋ออะไรครับผม
ทั้งหมด 10 คันแล้วนะ ยังไม่ทัน 9โมงเลย
ยังไม่ทันโอ้แสดงว่ามีคนมาก่อนเวลา
โหแล้ว ใช่แล้วที่สำคัญคือขยะนี่แบบเกือบจะครึ่งคันของรถแล้วอะค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ แล้วนอกจากนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมครั้งนี้ก็คลึกครื้นเหมือนเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เราก็มีทั้งแน่นอนครับผมนำทัพโดยท่านอธิบดีของเรานะครับ
ค่ะ
ท่านอุริรัตน์เจริญโตนะครับผมและครั้งนี้ก็มีท่านร้อยโทสรวุฒินะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาเข้าร่วมด้วยครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมเลขากรมของเราครับผมพี่พินศรีดุรงคธรรมครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้ก็มาร่วมกิจกรรมเหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนาะแล้วก็มีพี่ๆน้องๆทีม
ครับผม
TICA เรามาร่วมงานวันนี้แบบคึกคักมากยัง
คึกคักเหมือนเดิมครับผมเอย่าเหมือนเดิมครับผมเอย่า
เอย่าก็มาเหมือนเดิม ค่ะพี่พัชรีก็มานะคะครั้งนี้พี่แมวก็มา
ครับผม พี่แมวก็มาครับผม
มีพี่แมวแต่วันนี้พี่แมวอ่ะลืมอ่านไลน์กลุ่ม
แต่ติดเสื้อนะครับติดป้ายแล้วครับผม
เป็นเสื้อ อ๋อว่าเป็นเสื้อสีแดงแรงฤทธิ์เนาะแล้วก็มีพี่เล็กก็มานะคะแล้วก็พี่ปุ๋ยก็มาก็ทุกคนก็ยังมาร่วมกิจกรรมกับเราเหมือนเดิมเนาะค่ะแล้วบรรยากาศเป็นยังไงคะสนพอเริ่มการเขาเรียกว่าเปิดศักราชของการทำงานของเราในปีนี้ค่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> ครับผม ครับผม ครับผมก็ เอาจริงผมขอเล่า ย้อนไปหน่อยว่าก่อนมีงานก่อนที่จะมีครั้งที่8นะครับผม
ค่ะ
ก็มีแต่ละคนก็โทรมาบอกว่าเอ๊ะ ไปวันเสาร์นี้ มีที่ไหนบ้างเขาแค่อยากรู้ว่าเหมือนว่าที่ไหนใกล้บ้างและที่สำคัญก็มีจากเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีโทรมาด้วยครับผม
อืม โอ้โห
ครับผมบอกว่าจะมาร่วมบริจาคขยะกับเราด้วยครับผม
ค่ะ ใช่โอ้โหก็ถือว่าแบบเป็นความ จะได้ว่าดีใจก็เรียกได้ว่าก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นการดีใจเหมือนกันนะคะว่าการทำงานของเราเนี่ยค่ะก็ทำให้
ครับผม
หน่วยงานราชการด้วยกันเองเนี่ยก็เห็นว่าแบบเอ้ยมันเป็นโครงการที่มีประโยชน์ยังไงนะคะก็ตอนนี้นี่กี่คันแล้วคะสน
ครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ103คันแล้วครับผม
103 คันแล้วนะคะโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยแต่เราก็ยังไม่ปิดัเนาะ
ครับผม ย งไม่ปิดตอนนี้ยังไม่ปิดครับผมยังมาเรื่อยๆครับ
ก็ยังเปิดที่จะรับกิจ ขยะกำพร้าอยู่นะคะ
ครับผม
ทีนี้อยากให้สนเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนที่จะมีครั้งที่8เนี่ยค่ะ TICA เราได้ไปทำกิจกรรมอะไรบ้างคะเชิญเลยค่ะ
ก่อนที่มีครั้งนี้นะครับผมก็ เราไป ศึกษาดูงานนะครับผม
อืม
ที่ บริษัทชลบุรีคลีนเอเนจีจำกัดนะครับผมซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตไฟฟ้านะครับผมจากขยะกำพร้า
อืม
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราแค่ได้รู้ว่าเราเก็บรวบรวมขยะกำพร้ามานะ
ค่ะ
แล้วก็นำไป N15 ไปบด ย่อยแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไม่รู้แล้วว่าขยะกำพร้าไปไหนต่อเอาไปทำอะไร
อืม
แต่ครั้งนี้เราไปที่บริษัท ชลบุรีคลีนเอเนจีนะครับผม
ชลบุรี ค่ะ
เราได้ไปรู้ว่าไปถึงในห้องเผาเลยครับผมว่า
โอ้โห
เขาหยิบยังไงเผายังไงขั้นตอนการที่จะไปผลิต
ค่ะ
ไฟฟ้าเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างครับผม
อืมค่ะ
แต่ขยะกำพร้าของบริษัทชลบุรีคลีนเอเนจีเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะมาจากอุตสาหกรรมนะครับผมซึ่งเป็นก็ขยะกำพร้าเหมือนกันแต่ว่าในเป็นชิ้นใหญ่กว่าครับผม
ค่ะ เป็นขยะที่ไม่อันตราย
ไม่อันตรายครับผม
ค่ะแต่ก็เป็นขยะที่เกิดจากอุตสาหกรรมคือบริษัทไทยที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านอุตสาหกรรม
ครับผม
ค่ะแล้วก็เป็นขยะกำพร้าที่อีกชนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม
ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยก็ได้รับทราบว่าแบบเอ๊ะหลังจากที่เราบริจาคขยะ กลับไปให้กับ N15 แล้วเนี่ย
ครับ
เวลาเอาไปใช้เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็เชื้อเพลิงที่ได้มา
ครับผม
หลังจากที่เอาไปใช้ในโรงงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยมีการผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับผม
ในการแจกจ่ายให้กับประชาชนยังไงบ้างด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่ 8 เราก็ได้มีภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมงานกับเราเยอะมากเลยนะคะค่ะ
ครับผม ครับผม
จะเป็นใครบ้างนั้นนะคะ เรามีคลิปในการสัมภาษณ์แล้วก็ภาพกิจกรรมค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเลยดีไหมคะสน
ครับผม ดีครับผม
ค่ะ งั้นเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้ร่วมกับบริษัท N15 เทคโนโลยีนะคะจัดโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านเนี่ยก็เนื่องจากว่าอยากจะสร้างความตระหนักรู้นะคะให้กับบุคลากรในองค์กรรวมไปถึงครอบครัวนะคะ ไม่เฉพาะของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเท่านั้นนะคะแต่เราก็ได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะแห่งนี้แล้วก็ให้เผยแพร่ข้อมูลว่าเราสามารถมีวิธีกำจัดขยะที่ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่นใดได้แล้วนะคะเราสามารถนำมากำจัด ด้วยวิธีที่มาแปรรูปเพื่อให้เป็น พลังงานนะคะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงงานปูนซีเมนต์นะคะแล้วก็ โรงผลิตกระแสไฟฟ้านะคะหวังว่าโครงการนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถส่งเสริมการ รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหามลภาวะสร้างความตระหนักรู้ในสิ่งเหล่านี้กับสาธารณชนให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
วันนี้โครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะคะ กิจกรรมดีๆอย่างนี้เราจัดขึ้นเดือนเว้นเดือน เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปนำขยะกำพร้าคือขยะที่ไม่สามารถไปรีไซเคิลได้มาส่งให้เรา ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยก็จะมีประชาชน มีหน่วยงานราชการ มีจิตอาสา แล้วก็มีองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเข้ามาร่วมนะคะ อย่างวันนี้เรามีโครงการ Wake Up Waste และ PLA Plus เข้ามาร่วมนะคะ เป็นหน่วยงานที่แยกเอาแก้วพลาสติกกลับไปรีไซเคิลใหม่นะคะ
วันนี้นะคะ PLA Plus นะคะก็มาร่วมมือกับทาง TICA เก็บแก้วค่ะ แก้วที่เป็นพลาสติก single use นะคะ แยกออกไปแล้ว ก็สำหรับตัวชนิดของแก้วนะคะ ที่เราจะเก็บก็คือมีแก้วเพชรนะคะเบอร์1นะคะ สามารถดูที่ใต้ก้นแก้วได้นะคะอันนั้นเราก็จะเก็บเบอร์1แล้วก็เบอร์5นะคะ เบอร์5คือ PP ค่ะ แล้วก็ตัวสำคัญเลยเบอร์7ค่ะ เบอร์7คือ PLA นะคะ เราจะเก็บแก้วแต่ละอันอันนี้นะคะไปทำการทดลองต่อค่ะว่ามันสามารถที่จะยืดอายุเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะขอความอนุเคราะห์จากทาง TICA นะคะ ทาง PLA Plus ก็จะขอไปตั้งจุดรับแก้วพลาสติก Single Use เนี่ยค่ะ ก็จะขอให้ทุกคนนะคะ ถ้าสมมติได้ บริโภคน้ำบริโภคกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่วยล้างแก้วเล็กน้อยนะคะสะบัดให้แห้งหน่อย แล้วก็มาหย่อนไว้ที่จุดรับของทาง TICA ตั้งเอาไว้ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปอนนะคะ จากทีม Wake Up Waste ค่ะ มีเพื่อนอีกคนจะเป็นชื่อกี้นะคะ เราสองคนนะคะทำเป็น internal startup อะค่ะ เกี่ยวกับการรีไซเคิลขยะ โดยหลักๆของเราอะค่ะ Wake Up Waste นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มแล้วก็รถบีบอัด เพื่อให้กระบวนการเก็บรวบรวมตั้งแต่ต้นทางอะค่ะ ไปจนสู่ปลายทางเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการขนส่งนะคะ ก็คือเห็นถึงความสำคัญของการที่เอาขยะทุกส่วนนะคะไปสามารถไปใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ หรือขยะกำพร้าหรือขยะต่างๆ ที่ทาง PLA Plus อะค่ะก็สามารถเอาไปทำเป็นตัวแบบ วัตถุดิบในการใช้ในการทำ 3D Printing ได้ รวมถึงทาง N15 เองอะค่ะที่เอาไปเป็นขยะเชื้อเพลิงได้อะค่ะ ส่วนเราเองอะค่ะพอได้เข้ามาในส่วนนี้นะคะ ก็คือเราอะค่ะมาช่วย N15 ในการเอาขยะที่รีไซเคิลได้อะค่ะมาคัดแยกเสร็จปุ๊บอะค่ะมันจะมีมูลค่าของมัน ทางเราก็จะช่วยโดยการ เป็นส่วนหนึ่งในการเอารายได้มาให้ทาง N15 ด้วยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วมของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในเรื่องของขยะกำพร้านะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ดีมากนะครับเพราะว่าเราจะได้ช่วยกันลดปัญหาในการภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็2เนี่ยก็ในเรื่องของลด ขยะที่เป็นมลภาวะนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ ผู้ที่สนใจนะครับมาร่วมโครงการกับเรานะครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่แถวแจ้งวัฒนะเนอะทุก 2 เดือนใช่ไหมทุก 2 เดือนเราจะมี 1 ครั้ง แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีของกรมความร่วมมือนะคะ ในฐานะที่เป็นข้าราชการก็มีความภูมิใจ แล้วก็อยากเข้ามาร่วมบ่อยๆนะคะ แล้วชวนเชิญพี่ๆน้องๆที่มีบ้านอยู่แถวแจ้งวัฒนะ ติดตามวันตามเพจของ TICA พัฒนาทั่วโลกได้ค่ะ
จริงๆนะคะการคัดแยกขยะเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนเนาะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกๆคนนะคะเริ่มต้นนะคะด้วยตัวเองเริ่มต้นที่บ้านครอบครัวเป็นหน่วยเล็กเนาะเราอาจจะเริ่มคัดแยกกันก่อนตามประเภทที่เรายังพอคัดแยกได้นะคะ
สำหรับท่านที่ยังไม่เคยร่วมกิจกรรมหากสนใจที่จะนำขยะมาร่วมกับเราก็สามารถรับชมการประชาสัมพันธ์ของเราได้ผ่านทาง Facebook ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศนะคะอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์โลกของเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมลดขยะนะคะวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศก็จะขอซินเจียยูอีซินนี่ฮั่วใช้สวัสดีปีใหม่จีนให้กับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายจะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคลิปสัมภาษณ์เล็กๆนะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศของการทำงานของเราในวันนี้นะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะเลยทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าภาคีเครือข่ายในการบริหารจัดการขยะของเราก็ขยายตัวมากขึ้นนะคะ
ครับผม
หลังจากที่เราได้ร่วมมือกับ N15 แล้วเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยค่ะท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือว่าท่านอุเรรัตน์เจริญโตนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับบริษัทสตาร์ทอัพเราก็จะมีภาคีเครือข่ายเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งภาคีเครือข่ายก็คือบริษัท PLA Plus ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพค่ะที่เขารับในการบริจาคขยะที่เป็นแก้วพลาสติกที่เป็นพวกแก้วกาแฟหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะเป็นแก้วพลาสติกประเภทที่7อะไรเงี้ย
อืมครับผม
ต่อไปนี้ในอนาคตข้างหน้าค่ะที่ TICA เราก็จะมีจุดรับขยะกำพร้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจุดแต่ไม่ได้เป็นขยะกำพร้าดีกว่า
ครับผม เป็น
จะมีการรับจุดเขาเรียกว่ารับขยะที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกหนึ่งจุดนะคะนอกจากจุดรับขยะกำพร้าแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับดร.นาราแล้วค่ะว่าเราจะมีความร่วมมือกันยังไงบ้างแล้วก็ในอนาคตอันใกล้ก็เดี๋ยวค่อยติดตามนะคะว่าจะมีภาคีเครือข่ายกับหน่วยงานไหนอีกบ้างนะคะและนอกจากนี้ค่ะเราก็มีบริษัทสตาร์ทอัพเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งที่เข้ามาร่วมโครงการกับเราก็คือเป็นบริษัทWake Up Waste
ครับผม
ซึ่งรับเกี่ยวกับเรื่องของขวดน้ำนะคะแล้วก็เป็นพวกขยะจำพวกแบบ หนังสือหรือว่าเป็นเอกสารที่เป็นกระดาษนะคะ
ครับผม
นี่ทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเลยเนาะสนเนาะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราทำครั้งแรกเลยค่ะมันไม่ได้มีการแยกขยะออกมาแบบนี้เนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะก็คือทุกอย่างก็สุ่มอยู่ในถุงหนึ่งใบเลยใช่ไม่ว่าจะเป็นขยะอะไรต่างๆนานาแต่พอเราพอทำครั้งที่2
ในถุงเดียวกันใช่ครับผม ครับ
3 4 5เนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าประชาชนเริ่มตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการคัดแยกขยะ
ครับผม
ทีนี้เมื่อก่อนก็เริ่มมีการแยกเป็นแก้วเป็นอะไรต่างๆนานาล่าสุดที่กรมเราก็มีการเพิ่มขยะขึ้นมาอีกหนึ่งชนิดใช่ไหมคะซึ่งเป็นขยะอันตรายคืออะไรอะคะ
ใช่ครับผม เป็นถ่านไฟฉายที่เป็นถ่านอัลคาไลน์ครับผมที่ใช้แล้วครับ
ใช่ซึ่งพี่สมบูรณ์เขารับอาสาเนาะว่าจะไปทิ้งต่อให้ก็ตอนนี้เราก็ได้มีการแยกขยะที่เป็นขยะพวกแบบถ่านไฟฉายแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ นอกจากนี้ครั้งนี้ก็มีหน่วยงานราชการมาร่วมงานกับเราอย่างที่น้องสนบอกก็คือสำนัก
สำนักเลขาธิการครับผม
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็มาร่วมด้วยแล้วก็กลต.ก็มาอีกเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม ครับผม
แล้วมีหน่วยงานไหนอื่นอีกไหมคะน้องสน
ที่มา เข้าร่วมกับเราก็มีเพื่อนบ้านของเรานะครับผมสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการครับผม
ค่ะ ก็ฝากมา
ฝากมา
2-3 ถุงใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับผม
ไม่ได้เอาตัวมาแต่ว่าเอาขยะมาฝากค่ะ
เอาขยะมาฝากไว้ครับผม
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ร่วมกันรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมร่วมกันเหมือนกันนะคะค่ะ
ครับผม
แล้วก็นอกจากนี้นี่ที่ผ่านมาครั้งที่1ถึงครั้งที่7นี้ย้อนให้ท่านผู้ชมฟังให้นิดนึงได้ไหมคะว่าเรามีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างค่ะสน
ได้ครับ ครับผมสำหรับครั้งที่1ถึงครั้งที่7นะครับซึ่งเป็นเอาเรียกง่ายๆว่าปีแรกของเราที่ทำกันนะครับผม
ค่ะ
ก็ จาก ที่ผ่านมาก็ได้เห็นว่าวิวัฒนาการก็ของเราก็ทั้ง ขยะที่รับแล้วก็เหมือนวิธีการแยกขยะก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจะไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมก็จะมีทีมงานที่จะ
อืม อืม
มาทำเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย ครั้งที่1ถึงครั้งที่7มีผู้เข้าร่วมนะครับพี่ยุกว่า 1,000 คัน
โอ้โห
รถที่มานะครับแค่7ครั้งนะครับ 1,000คัน
ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ
ครับผมและขยะที่ได้นะครับพี่ยุ กว่า19ตันครับ ขยะกำพร้าที่ได้ครับ10กว่า19 ตันครับ
นี่เป็นขยะที่เกิดจากน้ำมือของพวกเรากันเองเนาะ
ครับ ครับผม
โห
แค่7ครั้งแล้วพี่ยุไปดู19ตันเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหน
ใช่เยอะมากๆเลย
ครับผมซึ่งเราลดไปได้เยอะมากครับผม
ค่ะก็ถือว่าเราก็ช่วยกันแยกขยะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะแทนที่เราจะเอาขยะเนี่ยไปฝังกลบเนาะแล้วก็มาจัดการให้อย่างถูกวิธีขยะอันไหนที่สามารถเอาไป
ครับผม ครับ
reuse recycle ได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีการพัฒนาการในการแยกออกมาละอันไหนที่อย่างกล่องโฟมหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เอาไปเผาที่
ครับผม ครับผม
N15 ไป
ได้ครับใช่ครับ
นะคะค่ะวันนี้นี่อยากจะขอบคุณใครบ้างคะสนในการทำกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ท่านอธิบดีก่อนครับผมท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับผมท่านอุริรัตน์เจริญโตนะครับผมที่เป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ ขอบคุณสถานที่นะครับผมทปส.ที่
อืม
ให้ความอนุเคราะห์เรื่อยมานะครับผมทั้ง7ครั้งและครั้งนี้ครั้งที่8และจะมีต่อไปอีกเรื่อยๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนบ้านของเรานะครับผมที่เข้ามาร่วมด้วยครับผม
ค่ะ
ทางสถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการครับผมแล้วก็พี่ๆน้องๆชาว
ค่ะ
TICA ทุกคนครับผม
ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เนาะวันนี้เราทุกคนไม่มีใครได้เบี้ยเลี้ยงได้อะไรเลยเนาะมาด้วยใจกันจริงๆพร้อมกับใส่เสื้อแดงมานะคะ
ที่มาร่วมกิจกรรมในวัน ไม่มีครับผม ครับผม ครับผมแดงฤทธิ์ครับ
<laughs> แล้วก็ทุกคนก็เรียกว่าเป็นการทำงานแบบจิตอาสาจริงๆแล้วก็เราอยากจะทุกคนก็มีความรักโลกเหมือนกันนะคะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมีใครสนใจที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมกับเราค่ะจะต้องติดต่ออะไรยังไงคะน้องสนค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับผม
ค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่สนเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ ทุกๆ2เดือนเนาะเราก็จะมาจัดกิจกรรมกัน1ครั้งก็คือหรือพูดกันง่ายๆก็คือเดือนเว้นเดือน
ครับผม
ครั้งต่อไปจะเป็นครั้งที่9เนี่ยเดือนไหนคะ
ครับผมในเดือนมีนาคมครับผม
ค่ะ ก็ติดตามวันและเวลาของเราผ่านทาง Facebook นะคะของ
ครับ
TICA Corporation หรือว่าอาจจะติดต่อผ่านทาง N15 ก็ได้เพราะว่า N15 เทคโนโลยีเพจของเขาก็ค่อนข้างที่อัปเดตแล้วก็จะเห็นเลยว่าภาพรวมในการจัดของในแต่ละสัปดาห์หรือในแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะไปจัดที่ไหนยังไงบ้างนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะประชาชนทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการบริจาคขยะกำพร้ากับเราในวันนี้เนาะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะตอนนี้นี่กี่คันแล้วคะน้องสน
ครับผมในวันนี้นะครับผมถึงตอนนี้ก็105คันแล้วครับผม
105 คันค่ะก็วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวัน ตรุษจีนเนาะ
ตรุษจีนนะครับครับผม
ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ครับผมสุขสันต์วันตรุษจีนครับผม
ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆกันแล้วกันนะคะแล้วก็ครั้งต่อไปก็อย่างที่บอกค่ะเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยแยกค่ะถ้าเกิดเป็นถุงพลาสติกหรือว่าเป็นขยะกำพร้าประเภทพลาสติกก็อยู่ที่หนึ่งถ้าเป็นขยะพวกกระดาษก็อยู่แยกให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะจะได้สะดวกในการบริหารจัดการในการทำลายขยะหรือว่าในการที่เอาขยะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยวันนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม
TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการของเราได้ทาง Facebook นะคะของ TICA Cooperation แล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะหรือว่าเรามีการเพิ่มช่องทางแล้วสน
ครับผม
รับฟังทางไหนนะคะ
ได้ทางพอดแคสต์นะครับผม
ค่ะเพียงแค่ search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลกเนาะไม่ว่าจะเป็น
นะ ครับผม
Apple Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Google Podcast ท่านก็สามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะรวมทั้งตอนนี้ด้วยนะคะค่ะวันนี้ค่ะก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะค่ะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ครับผม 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 ผมอัครวัฒน์ เฮาราครับ
ค่ะเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ